จิดยมจะสงบชีวิตจะก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ให้ทําสมาธิให้มากเห็นการเกิดดับนะทำแค่นี้พอแล้วศินห้าให้บริบูรณ์มากที่สุดนะแล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนาลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลยนะ ยศตำแหน่งมาเองเอกลาปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมดนะเราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อยหนี้สินก็จะหมดไปนะ,ะเงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทําสมาธิมากๆอย่างน้อยโยมทําก่อนเวนลาห้านาทีก็ได้เริ่มห้านาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่งปั๊บต่อไปเนี่ยโยมขยับไปหนาทีเช้าเย็นนะ ต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเชาก้ากลางวันเย็นกินข้าวเสร็จก่อนเข้าทํางานก็ห้านาทีนั่งที่โต๊ะทางานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ <c oughs> นะต่อไปต่อไปเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้ายมขยับเป็นสิบนาทีก็ได้ไม่ต้องเยอะนะหรือห้านาทีให้ทีๆขึ้นนะต่อไปเนี่ยยมนั่งได้นานเองนะแล้วได้ประโยชน์มากจะเอาไปใช้งานได้ทุกเรื่องเลย